สวัสดีครับ section ที่2นะครับสำหรับวันที่2พฤษภาคมนะครับวันเสาร์ที่2พฤษภาคม 2563 นะครับคริสตศักราช2020 นะครับหรือ 2020 นะครับทักทายคุณนะน้องฝ้ายนะครับพัทระอะไรพัทวราหรือเปล่าฮะผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะเวลาเช็คดวงกับครูพัฒนะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นะครับพิมพ์อย่างนี้นะครับยกอย่างให้ฟังนะครับ1 24คือชีวิตนะครับชื่อเล่นชื่อฝ้ายเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใส่มาแล้วก็วันที่นะใส่มาตามด้วยเดือนที่เกิดราศีเกิดปีนักษัตรชวดฉลูขาลเถาะใส่มาพร้อมกับคำถามพศคมชัดลึกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแม่ตูนน้องสตังอยู่ไหมครับแม่ตูนน้องสตังอยู่ไหมครับถ้าอยู่ช่วยกดแชร์ครูพัฒน์หน่อยแล้วแชร์เสร็จแล้วกดหัวเราะมาให้ครูพัฒน์หน่อยแล้วแม่ตูนน้องสตังนะครับ ง่ายๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์นะมีค่าใช้จ่ายนะครับเช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์มีค่าใช้จ่ายนะครับ เช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์มีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับแม่ตูนกดหัวเราะมาแล้วแม่ตูนนะครับ24คือชีวิตอายุ29ปีนะครับเกิดวันอะไรครับเนี่ย ขาดวันไปนะครับนะขาดวันไปนะราศีมีนปีมะแม่คนที่ชื่อบอลคิดยังไงกับหนูนะครับหนูอย่าไปคาดหวังคนชื่อบอลบ้างในช่วงนี้นะเอาง่ายๆถ้ามันให้ตังค์มันให้สายเปย์หนูอะหนูรับไว้เถอะนะแต่หมอพัดคิดว่าถ้าให้ขึ้นดาบเนี่ยหมอพัดไม่เคยไว้ใจคนชื่อบอลเลย นะฮะ ถามว่าคิดยังไงกับหนูหนูต้องระวังภัยนะถ้าขึ้นเลข8บางครั้งมันอาจจะมีคำว่าความใคร่กิเลสตัณหาราคะหรือสิ่งที่ไม่มีความจริงใจเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้หรืออาจจะมีสิ่งที่จริงใจแต่ว่าอาจจะรักหลายๆคนก็ได้รักทุกคนไปหมดเลยนะครับคนวันพฤหัสด้วยใช่ไหม เราเป็นคนวันพฤหัสใช่ไหมแม่ตูนคนวันพฤหัสเนี่ยต้องใช้สติเยอะๆนะครับเหมือนก็เป็นคนที่เป็นวันของครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นดูกันไปก่อนแต่ถ้าถามว่าครูพัฒน์ไว้ใจคนชื่อบอลไหมไพ่ตกแปดดาบยังไม่ไว้ใจคนชื่อบอลนะครับ นะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับพิมพ์หน่อยครับพิมพ์หน่อยนะครับพิมพ์1 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะฝ้ายนะคะ นะครับ วันที่เราเกิดนะเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะใส่มาให้เรียบร้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะ24คือชีวิต1 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับ2 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนถามชัดตอบชัดนะครับคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel นะครับ นะครับกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel แล้วดูย้อนหลังได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้องฝ้ายมาหลอกให้หมอพัดรักแล้วก็จากไปนะครับประมาณนั้นนะครับนะมาหลอกให้หมอพัดรักแล้วก็จากไปนะน้องฝ้ายเนาะ ว่าแย่จุงเบยนะครับ แย่จุงเบยนะครับ มาหลอกเราให้รักแล้วก็จากเราไป <laughs> อ้าวคิดว่างอนแล้ว หมอพัดพูดหยอกเล่นนะน้องฝ้ายนะเดี๋ยวคิดว่าหมอพัดลวนลามนะใครที่มาเช็คดวงกับครูพัดบ่อยๆจะรู้เลยนะครับว่าครูพัดเนี่ยบางครั้งก็พูดเป็นมุกพูดอะไรหยอกเล่นนะฮะนะเดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยมีหมอดูลามกมาไลฟ์สดมาลวนลามไม่ใช่นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เพราะใครจะดูดวงครูพัดก็จะรู้อยู่ว่าโอ้ยสาวๆเยอะแยะมากมายนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้1 24คือชีตฝ้ายเกิดวันอังคารที่4ธันวาคมนะครับ4ธันวาคมนี่ราศีพิจิกนะประมาณนั้นนะครับปีนี้จะเจอเนื้อคู่ไหมครับนะครับไพ่ขึ้น High Princess นะไพ่ขึ้น High Princess สิ่งที่น่ากลัวไม่ได้บอกว่าปีนี้นะสิ่งที่น่ากลัวดวงชะตาดวงนี้กลัวอย่างเดียว กลัวว่าจะเจอคนที่มีเจ้าของหรือกลัวว่าเจอคนที่มีรักซ้อน ยังไงล่ะ จะบอกเล่าให้ฟัง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วย้อนไปสมัยเมื่อเรายังไม่ได้เกิดนะครับเมื่อตอนที่เอเลี่ยนบุกโลกโอ้ยคนละเรื่องละ สิ่งที่บอกไว้เนี่ยคือ High Princess เนี่ย High Princess เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เปรียบเทียบเหมือนตัวเรา High Princess เป็นผู้หญิงที่สวยงาม แต่ลักษณะของ High Princess สิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคืออะไร สิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคือบางทีคนที่เข้ามาเขามีคนอื่นอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาโสดมาหลอกเราให้รัก ประเด็นแรก ประเด็นที่สองบางทีเราก็รู้ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วแต่มันอยากเข้ามาเป็นเปย์สายเปย์กู ฟังให้ดีนะ สายเปย์กู ฟังให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะสายเปย์กู ความหมายคือถ้ามันมาแล้วมันมีเงินเยอะแยะเราจะรักไม่รักก็แล้วแต่มึงมายื่นข้อเสนอให้กูซื้อ iPhone 12 ให้กูซื้อรถซื้อบ้านให้กูบางทีเราก็อาจจะรับ ก็ไพ่ขึ้น High Princess เหมือนกัน เนี่ยเรื่องนี้เข้าใจความหมายไหม High Princess เนี่ยบางทีหมอดูปากจัดหลายๆคนโอ้ย เมียน้อยเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจคำว่าเมียน้อยไหม แต่จริงๆ High Princess เนี่ย High แปลว่าสูงนะ High Princess นี่ก็คือราชินีชั้นสูง มันอาจจะมีคนทำให้ใครหลายๆคนตกหลุมรักก็ได้ นะครับ ลักษณะพื้นฐานเราเป็นลักษณะตรงนี้ ไม่เอาอะหมอพัดคุยอะไรก็ไม่รู้หนูไม่เป็นเมียน้อยใครอยู่แล้วอย่ามาพูดเรื่องนี้กับหนูหนูต้องหาแฟนที่ดีให้ได้หลายคนก็มาเถียงครูกับครูพัด อันนั้นเป็นเรื่องที่ของเธอต้องหาเองแล้วแหละเพียงแค่บอกครูพัดบอกว่าดวงชะตาดวงนี้เรามีกลิ่นอายตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับมีบางคนที่โชคดีอยู่เหมือนกันนะ 20% ที่โชคดีนะได้แฟนที่รักและแคร์เรามากมาย เราสั่งแฟนหุงข้าวซักผ้าทอดไข่ดาวไข่เจียวไข่ต้มไข่เยี่ยวม้าไข่ลูกเขย สารพัดไข่อะไรสั่งทางอะไรมันทำหมด แล้วก็อยู่กับเราแล้วเกื้อกูลแต่อันเนี้ย 20% เองโคตรน้อยเลย 80% ระวัง อะไรที่มาเป็นลักษณะ ที่รักสองทางใจสองใจ นะครับ คงเข้าใจนะฝ้ายอันนี้คุยไปในราคาที่200 บาทแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆนะหมอพัดนี่ คิดเรื่องเงินตลอดอ่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพราะว่าเราใครดูดวงกับหมอพัดหลังไมค์เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย ดูดวงในราคา399 บาทไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เผลอพูดออกไปค่อนข้างที่จะเยอะนะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับคำถามที่2ก็แชร์ไป2ครั้งที่ Facebook นะ2แล้วก็24คือชีวิตนะครับอะไรเงี้ยตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาให้ชัดเจนนะครับ น้องนุกอยู่ไหมครับน้องนุกนะครับน้องนุกอยู่ไหมฮะน้องนุกอยู่แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าน้องนุกอยู่กดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับน้องนุกอยู่ไหมครับนะครับน้องนุกครับ ช่วยกด หัวใจรัวๆมานะครับกดหัวใจรัวๆมาให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับ มีเลขที่บัญชีสำหรับการบริจาคนะครับ ช่วยค่าอินเทอร์เน็ตครูพัฒน์นะ 0353253236 นะครับเลขที่บัญชีธนาคารกสิกรเลขที่ธนาคารออมสิน 020296860 นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับใครทักมาวะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ นะครับผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับ อยู่ใช่ไหมครับน้องนุกคนสวยเดี๋ยวฟังรอครูพัฒนิดนึงนะครับเดี๋ยวครูพัฒอ่านเรื่องการทำนายนี้สักหน่อยนะครับนะทุกคนที่เข้ามานะครับ เนื่องจากดวงโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับก็มีทางครูพัฒแล้วก็ทางของหมอดังนะครับหมอดังนะครับท่านได้ทำนายมาแล้วครูพัฒก็เอาคำทำนายท่านมาใช้นะครับ นะ ก็คือดวงเมืองเดือนมิถุนายนนะครับประชาชนจะเริ่มใช้ชีวิตปกติ เริ่มมีการติดต่อซื้อขายดำเนินธุรกิจบางส่วนธุรกิจก็ล้มหายตายจากไปนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับ นะบางส่วนธุรกิจ นะครับ ใช่ครับอาจารย์1 ทุ่มมีการไลฟ์สดโดยการบริจาคของประชาชนแล้วก็เอาเงินประชาชน แจก ครับ เพจ คณะก้าวหน้า วันนี้ก็มีนะครับ นะครับมีคนถามผมนะคนถามผมนี่ก็เป็นด็อกเตอร์นะถามผมเรื่องการแจกเงินนะครับอ่ะน้องนุกจ๋าน้องนุกอยู่ไหมน้องนุกนะครับน้ำพึ่งอยู่ไหมน้ำพึ่งอยู่น้องนุกอยู่นะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ต่อเอามาตอบคำถามน้องนุกก่อนดีกว่านะครับนะเดี๋ยวน้องนุกจะงอนก่อนนะน้องนุกมา เดี๋ยวพอดีหน้าไมค์หลังไมค์เยอะนะทั้งด็อกเตอร์ทั้งศาสตราจารย์นะครับอ่ะ มา นะครับ นะครับ อายาตั้งคำถามมาหน่อยลูกแล้วตั้งคำถามมาหน่อยน้องนุกนะครับ น้องนุกถามว่าอะไรครับนุกวันพุธที่ 20 มิถุนายน 2533 นะอายุยังน้อยๆนะครับปีมะเมียการงานการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้าไหมนะครับ ครับต้องก้าวหน้าครับต้องก้าวหน้ามีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่โดยสถานภาพแล้วก็ ปรับระดับความเป็นอยู่มุ่งเป้าหมายไปถึงความก้าวหน้าเพราะไพ่ขึ้น2เหรียญนะครับเอาเป็นว่าก้าวหน้านะครับก้าวหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่พฤติกรรมต้องดิ้นรนนะครับต้องดิ้นรนแล้วเป็นนักแสวงหาที่ดีด้วยอย่าขี้เกียจนะครับมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนะครับเราสอนให้เขาเป็นคนที่ กระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนิสัยคือโลกสวยแล้วก็เฉื่อยชานะครับอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับอยู่ในไลฟ์สดนี่แหละชื่ออารยานะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ นะครับ มาต่อ นะครับน้ำผึ้งอยู่ไหมคะน้ำผึ้งนะครับกดไลค์กดแชร์นะคำถามที่2ถามได้ไหมได้คำถามที่3ถามได้ไหมได้ค่ะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์ปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะคะทำไมเสียงหมอพัดบี้บี้คะสาเหตุที่เสียงบี้บี้เพราะว่า ไม่ ใช้กดเสียงเอานะครับเพราะว่าเนี่ยหลอดคอมันแตกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ หลอดคอมันแตกนะครับก็เลยต้อง พยายามลด step ตัวเองหน่อยนะครับนะฮะ แชร์แล้วนะครับเบลอยู่ไหมครับเบลอยู่ถ้าเบลอยู่กดหัวเราะมาเบลอยู่กดหัวเราะมาน้ำผึ้งอยู่กดหัวใจมานะครับน้ำผึ้งอยู่กดหัวใจมาเบลอยู่กดหัวเราะมานะครับ คำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์พิมพ์คำว่า3คำถามที่3นะ3ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนอารยาทำเป็นตัวอย่างให้หน่อยแล้วทำเป็นตัวอย่างที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราแล้วก็ที่ช่องนิยมดวงก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ข้ามแรมสวัสดีครับมาเริ่มต้นที่ตัวของคุณ เบลกันดีกว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วนะครับคุณเบลนะครับคุณเบลนะครับคุณเบลก็สิ่งที่ขาดไปคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่ขาดไปนะครับ เดือน2ก็คือราศีกุมนะครับราศีกุมนะแล้วปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะพร้าวส้มโอหายไปไหนแล้วครับคุณเบลนะครับข้างหน้าเอามาให้ครบนะเดี๋ยวใช้ไม้ก้านมะยมตีก้นเลยนะเดี๋ยวนะฮะ ภายในปีนี้จะมีรถยนต์รุ่นที่สนใจเป็นของตัวเองไหมไพ่ขึ้นพระสังฆราชนะครับตอบยากแต่บอกแค่ว่าปีนี้ยังไม่ชัวร์ปีนี้ยังไม่ชัวร์แต่บอกว่าจะได้สิ่งที่สมหวังที่ไม่ขี้เหร่ แต่ว่าถามว่าปีนี้ไหมไม่กล้าบังคับเพราะพระสังฆราชบอกว่า1ปี2ปีก็ได้ปีนี้หรือปีหน้าก็ได้เราจะมีสิ่งของที่ดีงามหรือรถที่ดีงามหรือสิ่งของที่อยากได้ที่สมเหตุสมผลพอสมควร เป็นคนนับถือศาสนาอะไรครับ สวดมนต์วิงวอนด้วยก็ดีนะสร้างพลังจิตนะจะได้สิ่งของที่สมปรารถนาไพ่พระสังฆราชเนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่ได้มาไม่ได้ด้อยกว่าในสิ่งที่ต้องการนะครับแต่ไพ่ตัวนี้เห็นไหมพระสังฆราชเป็นผู้ให้ผู้ถือศีลเป็นผู้เสียสละเหมือนกับพระพยอมที่เสียสละเหมือนกับพระหลายคนพระวัดสุทธจินดาวรวิหารที่ บริจาคให้คนมาช่วยร่วมกัน บริจาคข้าวตกทุกข์ได้ยากผู้ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยพระแปลว่าผู้เสียสละอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสามารถสร้างกุศลนะเสียสละไม่มีเงินไม่มีทองก็ทำสาธารณประโยชน์ ท้ายสุดก็คือการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาแผ่เมตตาแต่ถ้าอยากมีเงินมีทองก็อาจจะเป็นผู้ให้ไปซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมวซื้อไอติมสักถังหนึ่งให้กับบ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กอนาถาหรือทำบุญกับสงฆ์อาพาธถ้าเป็นคนพุทธนะถ้าเป็นคนพุทธอะไรอย่างนี้นะครับหรือ ข้างล่างสุดก็มีเลขที่บัญชีครูพัฒน์ปักอยู่นะครับ 8 5 3 2 3 6 นะธนาคารกสิกรนะครับร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับเพราะครูพัฒน์มีแมวเยอะมีหมาเยอะคุณจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแน่นอนนะครับตอบยาวนิดนึงนะครับ นะครับนะครับนะครับ ลูกสาวผมชอบใช้ภาษาอังกฤษนะครับนะยิ่งโตยิ่งน่ารักนะครับนะแต่นางบ้านนางใช้น้ำบาดาลอยู่เลยคนใช้น้ำบาดาลเวลาอาบน้ำเนี่ยมันไม่ผิวขาวหรอกมันยิ่งอาบยิ่งเขียว <laughs> ยิ่งตัวยิ่งเขียว <laughs> อีเขียวอีวึงอารยาด่าลูกสาวก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณขาได้เป็นมารยาทที่ดีแต่ไม่ขอบคุณก็ไม่เป็นไรครับนะหมอพัดขอบคุณย้อนกลับแล้วกันนะครับนะครับ <laughs> นะครับ035นะครับ035 385 3236นะธนาคารกสิกรนะครับ0864257688นะท่านใดอารมณ์ตะงุตะงิอีหมอพัดมึงไม่ดูดวงกูสักทีโทรมาได้ครับนะ0932256825 0932256825โทรมาก็จะเอ้ย ได้ไหมบอกว่า ได้โทรมาได้โทรมาได้นะโทรมาได้เครื่องนี้นะโทรมาก็จะตอบด่วนให้เลยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากรัดขั้นตอนว่าอีครูพัดแม่งขี้โม้อ่ะไม่ยอมตอบคำถามให้สักทีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมา0932256825นะจ๊ะนะเนี่ยเบอร์นี้ นะครับมาต่อนะครับกดไลค์กดแชร์ไปใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยที่มาช่วยครูพัดแชร์ในวันนี้ นะ ลาแล้วแก้วตา มาต่อนะครับมาต่อนะครับ มาต่อนะครับ น้ำผึ้งนะครับคุณน้ำผึ้งอยู่ไหมครับคุณน้ำผึ้งแขนสวยอยู่ไหมครับผมทายไปยังคุณน้ำผึ้งเดี๋ยวดูก่อนนะ คุณน้ำผึ้งผมทายไปยัง คุณน้ำผึ้งครับในสาระในเรื่องของเนื้อคู่ผมตอบยากนะ ผมขอตอบทุกคนนะหลายคนเคยถามผมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้เวลานานในการพูดคุยกันให้เข้าใจทุกๆคนนะผมอยากให้ทุกคนใช้สติปัญญาและใช้เหตุผลนะโปรดใช้ จักรยานในการรับฟังนะครับพิจารณาในการรับฟังไม่ใช่จักรยานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงช่อง YouTube Channel นี้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นใหม่ให้